がって歩き出すまで。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Hidden Head Minecraft เรือรบโอ้ผมนะ กับเกม Minecraft โอ้ผมนะอ่า วันนี้ผมนะเออผมจะพาไปดูแมปที่ผมแบบกำลังสร้างแบบจริงๆจังๆโอ้ผมนะ ก็คือแบบยุติการสร้างของแมปอื่นไปก่อนเลยผมนะ มาสร้างแมปนี้แมปเดียว ซึ่งมันก็เป็นแมปไหนเป็นไปไม่ได้เลยผมนะ ซึ่งผมก็เคยแจกไปแล้วผมนะภาคแรกผมนะ คือแมป Dropper ผมนะอ่าภาคแรกใครเคยเล่นบ้างเอ่ยผมนะ ภาคแรกถ้าผมจำไม่ผิดผมนะ มันจะมีปัญหาเรื่องของประตูจุดเริ่มต้นนะผมนะ พร้อมกับ อ่าของผมนะในตัวผมนะ แต่ภาคนี้อาจจะไม่มีผมนะ ภาคนี้ผมแบบพยายามเช็คทุกรายละเอียดนะผมนะ ภาคนี้ภาคสองผมนะจะมันถูกสร้างในเวอร์ชันใหม่เนาะก็อาจจะแบบมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาผมนะ ส่วนนั้นอะภาคไอ้ภาคแรกก็สร้างอยู่ในเวอร์ชันเก่าผมนะอ่าอันนี้ผมสร้างถึงด่านสองแล้วผมนะสภาพก็ตามที่เห็นเลยผมนะ ก็เดี๋ยวจะมาเนี่ยไอ้ตรงนั้นผมนะคือแบบจุดเริ่มต้นนะผมนะอ่าเดี๋ยวพาแบบดูนิดๆหน่อยๆผมนะ อ่าอันนี้ก็จะแบบเป็นจุดเริ่มต้นผมนะ จุดเกิดเนาะอ่าเกิดก็จะเกิดตรงนี้ผมนะ ไอ้ไข่ไก่ <laughs> มาจากไหนอะเฮ้ยไข่ไก่ โอเคเอาเก็บไปผมนะ ก็อ่านกฎอ่านอะไรด้วยผมนะอ่าอันนี้ก็เป็นทางมาเนาะ ก็จะมีกฎแล้วก็อะไรเล็กๆน้อยๆผมนะ ไปติดตามช่องผมด้วยผมนะอ่า โอเคผมนะ ตรงนี้ก็นี่ผมนะด่านที่หนึ่งผมนะ จุดเกิดก็จะอยู่ด้านในนี้ผมนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างของด่านที่หนึ่งผมนะเฮ้ยลงลงไปปิดลงไปดีเป้า ด่านที่หนึ่งมันง่ายผมนะ โอเคไม่เป็นไรลงไปเลยผมนะ ปังจะผ่านไหม <laughs> ยืย เออตายผมนะแบบนี้ ตกตกมาแบบไม่ลงพื้นเอ้ยไม่ลงน้ำผมนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสภาพของด่านแรกก็ผมนะ ก็จะแบบ เป็นแบบถ้ำนะผมนะ เป็นแบบเหมืองร้างเนาะ ตรงนี้ก็มีปุ่มให้กดนะผมนะ ถ้ากดไปมันจะเป็นยังไงผมนะ เดี๋ยวเอาเอาให้เดี๋ยวกดให้ดูผมนะเพราะแต่ผมจะไปกดของแบบอันข้างนอกเอาผมนะ ปรับปรับ ไอ้ เป็นดีจออีกละนี่ผมนะ เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้เอานะนะ นี่เหมือนกัน อ่าค้าง เรายังไม่ได้นี่อ่าคุณผ่านด่านที่หนึ่งของผมนะ ไปด่านที่สองอ่ามันก็จะแบบประตูตรงนี้ก็จะเปิดผมนะพร้อมกับ save auto ผมนะไปทีละด่านทีละด่านนะผมนะ โอเค สภาพของ map Dropper จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆผมนะใครอยากให้แต่ละด่านเนี่ยเป็นยังไงผมนะก็คอมเมนต์บอกได้ผมนะเพราะว่า อ่าบางด่านเนี่ยผมยังคิดไม่ออกว่ามันจะเอาไปยังไงดีผมนะ อ่าขอวางไอ้อันนี้แป๊บหนึ่งนะผมนะปึ๊บปึ๊บ โอเคถูกละ โอเคผมนะด่านสองก็แบบเป็นเครื่องบินนะผมนะแนวสงครามหน่อยครับผมนะด่านที่สามผมยังคิดไม่ออกเลยจะเป็นอะไรอาจจะเป็นทะเลทรายก็ได้ครับผมนะ และนี่ก็คือสภาพของ map Dropper ผมนะของภาคที่สองผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมลืมเรื่องหนึ่งไปเลยก็คือขนาดของมันนะผมนะของแต่ละด่านเนาะ ด่านแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ดนะผมนะกว้างสิบเจ็ดยาวสิบเจ็ดเนาะอันนี้ เนี่ยเนี่ย ผมปักป้ายไว้ตรงนี้ผมนะอ่าสิบเจ็ดบล็อกแต่ไอเนี่ยกว้างไอยาวเนี่ยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ผมนะแต่กว้าง กว้างสิบเจ็ดนะผมนะแต่ถ้าด่านที่สองอ่ะผมมั่นใจเลยคือยี่สิบเก้าคูณยี่สิบเก้าผมนะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนาะ อ่านี่ยี่สิบเก้าผมนะยี่สิบเก้าคูณยี่สิบเก้าผมนะกว้างยี่สิบเก้ายาวยี่สิบเก้าผมนะเรียกได้ว่า จี จี Easy เลยผมนะ เดี๋ยวไม่พาลงไปดูข้างล่างเนาะอันนี้ โอเคผมนะก็ ถ้าใครอยากเล่นก็รอหน่อยผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรมากผมนะก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะผมนะเพื่อเออเป็นใจในการทำคลิปต่อไปพร้อมกับทำแมปไปด้วยผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ปิดเพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะบ๊ายบาย ปิดตรงนี้แหละ